สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อยู่กับยานิสานุตลักษณ์จากทีม Business Intelligence Center เครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว การศึกษาก็ต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และแน่นอนว่า EdTech หรือเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในปี 2025 นี้เองกำลังจะเป็นปีที่น่าตื่นเต้นสำหรับวงการการศึกษา เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆกำลังเข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากขึ้น โดยการศึกษาจะกลายเป็นอุตสาหกรรมมูลค่า 7.3 ล้านล้านเหรียญภายในปีนี้ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู 5 เทรนด์ EdTech ที่จะมาแรงปีนี้นะคะ ว่าเทคโนโลยีไหนจะช่วยพลิกโฉมการศึกษา และสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับนักเรียนและครูได้อย่างไรบ้าง เทรนด์ที่ 1 เราไปดูกันเลยว่าการเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปในปี 2025 เนี้ย การใช้ AI ในการศึกษาก็คาดว่าจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ ตลาด AI เนี่ยใน EdTech มีมูลค่ากว่า 375 ล้านเหรียญ และคาดว่าปี 2030 เนี่ยจะมีมูลค่ากว่า 2,969 ล้านเหรียญ โดยเติบโตเฉลี่ย 41%ต่อปี AI เนี่ยสามารถช่วยปรับแต่งเนื้อหาให้เหมาะสมกับผู้เรียนของแต่ละคน วิเคราะห์ความเข้าใจของนักเรียน และเสนอแนวทางในการเรียนที่เหมาะสม เช่น แพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ใช้ AI ในการสามารถช่วยลดเวลาในการตรวจข้อสอบลงได้ถึง 60% ทำให้ครูเนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับการสอนมากขึ้น โดยอย่างข่าวล่าสุดเองเนี่ยค่ะที่รัฐบาลจีนเนี่ยก็ได้นำ AI เข้าไปในหลักสูตรระดับประถมและก็มัธยมอย่างจริงจัง โดยกระทรวงศึกษาธิการของจีนได้ประกาศในปี 2024 ว่าจะรวมปัญญาประดิษฐ์เบื้องต้นเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร และเริ่มต้นใช้ในโรงเรียนกว่า 200 แห่งในมณฑลกวางตุ้ง และก็เซี่ยงไฮ้นะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะครอบคลุมการใช้ AI อย่างรับผิดชอบ พื้นฐานของ Machine Learning และการประยุกต์ใช้ AI ในชีวิตประจำวัน นี่จะสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของจีนว่า AI เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นทักษะแห่งศตวรรษที่นักเรียนต้องรู้เท่าทันและนำไปใช้เป็น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเทรนด์ที่ 2 นะคะ การเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี AR และก็ VR ค่ะ การใช้ AR และ VR ในการศึกษากำลังได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ ตลาด AR และ VR เนี่ยค่ะสำหรับการศึกษาคาดว่าจะมีมูลค่าถึง 43.1 พันล้านเหรียญในปี 2030 AR เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มข้อมูลเสมือนจริง เช่น การแสดงภาพ 3 มิติของอวัยวะในร่างกายมนุษย์นะคะ ในขณะที่ VR เนี่ยก็จำลองสถานการณ์จริง เช่น การเดินออกไปสำรวจอวกาศหรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสมจริง สำหรับเทรนด์ที่ 3 นะคะ การใช้บล็อกเชนในการจัดการข้อมูลในการศึกษา บล็อกเชนเนี่ยก็กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในด้านของการศึกษามากขึ้น โดยในปี 2024 เองเนี่ย การใช้บล็อกเชนใน EdTech ทั่วโลกมีมูลค่าสูงถึง 2.1 พันล้านเหรียญ และก็คาดว่าจะโตถึง 10.2 พันล้านเหรียญในปี 2030 หรือโตประมาณ 30%ต่อปีเลยทีเดียว หลายคนอาจเคยได้ยินว่าบล็อกเชนเนี่ยจากวงการคริปโตหรือการเงินใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เทคโนโลยีก็เริ่มถูกนำมาใช้ในระบบการศึกษาแล้วค่ะ บล็อกเชนเนี่ยมีจุดเด่นที่มีข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้จะโปร่งใสปลอดภัย แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ซึ่งหมายความว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่สามารถแก้ไขหรือปลอมแปลงได้ง่าย ๆ เลย พูดง่ายๆเลยก็คือบล็อกเชนเนี่ยกำลังเข้ามาปฏิวัติระบบหลังบ้านของวงการการศึกษา ให้ทั้งปลอดภัยโปร่งใสและเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะ และนี่แหละค่ะคือหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมากๆในปี 2025 นี้สำหรับเทรนด์ที่ 4 นะคะ การเรียนรู้แบบปรับตัวหรือว่า adaptive learning ระบบ adaptive learning เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในการเรียนการสอน เคยรู้สึกไหมคะว่าการเรียนการสอนแบบเดิมๆเนี่ยมักสอนด้วยหลักสูตรเดียวกันกับสำหรับทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักเรียนแต่ละคนมีจังหวะการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนกัน บางคนเข้าใจไว บางคนก็ต้องใช้เวลาในการทบทวน หรือบางคนอาจเรียนรู้ได้ดีกว่า ถ้ามีภาพ มีเสียง หรือเกมช่วย และนี่แหละค่ะคือจุดที่ Adaptive Learning เข้ามาเติมเต็มได้อย่างน่าสนใจ Adaptive Learning เนี่ยจะเติบโตจาก 3.9 พันล้านเหรียญในปี 2024 เป็น 11.8 พันล้านเหรียญในปี 2030 หรือโตประมาณ 20.5%ต่อปี โดย Adaptive Learning เนี่ยคือระบบที่ใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI เข้ามาช่วยในการปรับรูปแบบการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนของแต่ละคน ระบบจะเรียนรู้จากพฤติกรรมของผู้เรียน เช่น ทำแบบฝึกหัดผิดตรงไหน ใช้เวลาอ่านข้อความนานแค่ไหน หรือชอบเรียนแบบไหน แล้วก็นำมาปรับระดับความยาก หรือรูปแบบเนื้อหา หรือแม้แต่จังหวะการสอนให้ตรงกับความถนัดของคนคนนั้นค่ะ และก็สำหรับเทรนด์สุดท้ายเองนะคะ เป็นเรื่องของ Social Learning ค่ะ การเรียนรู้ร่วมกันที่กำลังมาแรง รู้ไหมคะว่าตลาด Social Learning เนี่ยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องจาก 109 พันล้านเหรียญในปี 2023 และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 199 พันล้านเหรียญในปี 2030 หรือโตเฉลี่ยปีละ 8.3%เพราะ Social Learning เองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรียนเนื้อหา แต่สามารถเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สามารถแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุย แล้วก็เรียนรู้จากกันและกันได้ กลุ่มสนทนาฟอรัมหรือคลาสออนไลน์ที่มีปฏิสัมพันธ์กัน สรุปสั้นๆเลยก็คือ Social Learning เนี่ยคือการเรียนรู้ที่มีเพื่อนร่วมทางเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาและก็ไม่ต้องเรียนคนเดียวอีกต่อไป โดยจะเห็นได้ว่าจากทั้ง 5 เทรนด์ที่ผ่านมานะคะ เทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้มาแทนที่ครู แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอย่างไร ให้สร้างโอกาสใหม่ให้กับการศึกษาได้ โดยในปี 2025 เนี่ยก็จะเป็นก้าวสำคัญของ EdTech ที่จะช่วยให้การเรียนรู้เฉพาะบุคคลมากขึ้น สมจริงมากขึ้น และก็ไร้ขีดจำกัดมากขึ้น อนาคตของการศึกษาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีนะคะเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่พวกเราจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร